ดี๋ยวส่วนในเรื่องของรายละเอียดการขอ call sign นะครับ เดี๋ยวมีการประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะครับว่าเดี๋ยวได้ใบประกาศแล้ว
ฮะ
หลังจากที่มารับใบประกาศไปแล้วเนี่ยจะไปติดต่อที่ไหน จะไปซื้อเครื่องยังไงนะครับ เดี๋ยวมีคนให้คำแนะนำแน่นอนนะครับในเรื่องของการติดต่อกับหน่วยงานราชการต่างๆนะครับพี่โตครับ
และคนที่สนใจจะสอบล่ะ
คนที่สนใจจะอบรมและสอบเพื่อจะรับประกาศนียบัตรพนักงานวิศวกรขั้นต้นนะครับ ตอนนี้มีอยู่หลาย ๆ จังหวัดนะครับที่มีการเปิดการอบรมและสอบ
ครับ
ส่วนการสอบแบบนี้ที่ว่าสอบอย่างเดียว ตอนนี้โครงการ ยังออกมาไม่ยังไม่ออกมาต่อเนื่องต้อง
ต้องรอนิดหนึ่ง
เดี๋ยวรอค่ะรอก่อนนะคะ
รอ นะครับในส่วนของจังหวัดอื่นๆนะครับส่วนที่มหานครได้สอบผ่านไปแล้ว ส่วนท่านใดที่สนใจจริง ๆ นะครับ ติดตามข้อมูลนะครับ มาทางสถานีก็ได้นะครับ เดี๋ยวมีการประชาสัมพันธ์ในการอบรมและสอบ ถ้าใครอยู่จังหวัดไหนเอาเฉพาะจังหวัดใกล้ๆนะ
ฮะ
ครับจังหวัดใกล้ๆเพราะจะมีเกือบ ทุกจังหวัดเกือบทั่วประเทศเลย
วันที่22นี้จะมีการอบรมสอบในสอบของจังหวัดปทุมธานีมั้ง
ปทุมค่ะ
ผมทุกท่านีครับ
22นี้22 กุมภาพันธ์เนี่ย
22 ที่ถึง ยังไม่รู้ว่า เต็มไปหรือยัง
Hotel Sierra Alpha Papa นั่นเองนะคะ
ครับ
ไม่รู้ว่าเต็มไปหรือยังนะครับลองติดต่อไป
ต้องติดต่อไปค่ะ
ครับต้องติดต่อไปนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวโทรมาถามกับทางทีมงานได้นะครับ ในการไป ติดต่อกับในเรื่องของอบรมสอบนะครับ ล่าสุดใกล้ๆนี่คือวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ปทุมธานีครับพี่โต
ก็ถ้าท่านใดที่เฝ้าฟังอยู่ในช่อง 56 นะคะ เดี๋ยวทาง รายการก็จะประชาสัมพันธ์เรื่อยๆนะคะในช่อง 56 เพื่อจะให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ได้มีโอกาสได้ไปสอบนะคะ เพราะว่าบางครั้งการที่จะเป็นนักวิ่งสมัครเล่นเนี่ยเราต้องเตรียมความพร้อมด้วยนะคะ แล้วก็เพราะว่าได้ประสานงานกับทางช่อง 144 900 ก็คือ Hotel Sierra Alpha Bravo นั่นเองนะคะ ที่ทางสถานี OneRescueTV เตือนภัยก็ได้ เขาเรียกว่าประสานงานร่วมนะคะ
ครับผมครับ วันนี้ น้ำฝนสวยจังทำไมสวยเกิน
ครับ
ด้วยความขอบคุณค่ะ
ส่วน เครื่องแดงไม่ต้องสอบนะ
เครื่องแดงไม่ต้องสอบ
ไม่สอบค่ะไม่สอบ
ซื้อไปใช้ได้เลยอย่างเช่นตัวนี้
ครับผมอย่างเครื่องแดงที่เห็นอยู่เนี่ย
นะ ตอนนี้ท่านใดที่เปิดช่อง56ฟังอยู่ก็ออกอากาศเหมือนกัน
ครับไม่ได้ออกอากาศนานแล้วนะตอนออกรายการวันนี้
นะครับ ครับครับตอนนี้ในใหม่เนี่ยท่านใดฟังอยู่ตอนนี้ออก
วันนี้เราก็เลยว่า
ครับ
เอ้พี่โตเราไม่ได้มีบรรยากาศการออกทางวิทยุสื่อสารนานแล้วนะวันนี้นะครับส่วนท่านใดที่ฟังวิทยุสื่อสารอยู่เดี๋ยวตอนที่พักเบรกใครจะถามอะไรถามเข้ามานะครับทางวิทยุสื่อสารหรือจะสนทนาผ่านวิทยุสื่อสารด้วยวันนี้นะครับว่าท่านใดที่ติดตามรายการอยู่บอกโอ้โหนานแล้วไม่ได้สอบถามทางวิทยุสื่อสารตอนออกอากาศนะครับซึ่งหลาย
ครับ ครับ ครับ
ๆ ท่านที่ติดตามรายการอยู่วันนี้บ่อยครั้งนะครับวันนี้รายการเรามีจนถึงเวลา 13 นาฬิกาเลยนะ
ค่ะ
ยาวๆนะครับแล้วก็สำหรับการติดตามในเรื่องของจุดเสี่ยงจุดเตือนภัยจุดอันตรายวันนี้มีวันเสาร์นะครับเราย้ายจากวันศุกร์นะครับในช่วงของจุดเสี่ยงจุดอันตรายมาในวันเสาร์นะครับซึ่งหลาย
ค่ะ ค่ะ
ๆ ท่านเนี่ยอยู่ตามภูมิภาคต่างๆไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของอาสามูลนิธินะครับหรือหน่วยงานต่างๆรวมถึงประชาชนทั่วไปเนี่ยก็สามารถจะแจ้งข้อมูลในเรื่องของจุดเสี่ยงจุดอันตรายไปยังสถานีได้นะครับเดี๋ยวในเรื่องของช่วงจุดเสี่ยงจุดอันตรายเนี่ยเราจะไปชมกันในช่วงของเป็นทั้งเบรกที่3หรือเบรกที่4นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามีข่าวต่างๆเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับเอาข่าวล่าๆก่อนนะครับเดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
เราค่อยมารวบรวมสรุปถึงเหตุการณ์เก่าๆที่น่าสนใจกันที่ผ่านมาทั้งอาทิตย์นะพี่โต
ค่ะส่วนท่านใดที่มีข้อมูลนะคะในการแจ้งเหตุเตือนภัยหรือว่าจุดเสี่ยงจุดอันตรายต่างๆนะคะตามพื้นที่ภูมิภาคของท่านนะคะไม่ว่าท่านจะเป็น
ครับ
VR ไม่ว่าท่านจะเป็นกู้ชีพกู้ภัยหรือหน่วยมูลนิธิต่างๆนะคะก็สามารถส่งข้อมูลเข้ามาทางรายการได้โดย พิมพ์ว2ว8ทันเหตุทั่วไทยที่หน้า Facebook ของท่านแล้วก็ไปกดไลค์ที่แฟนเพจตรงนั้นนะคะแล้วก็ส่งข้อมูลเข้ามาได้ส่วนท่านใดที่เล่น LINE ID ท่านก็ เพียงแค่เขาเรียกว่า add ใช่ไหม add เป็นเพื่อนนะคะ add ไลน์นะคะก็คือ
Add ไลน์นะครับ add เป็นเพื่อนครับ
One Rescue TV นั่นเองสามารถส่งข้อมูลกันมาได้ตามหน้าจอเลยนะคะแล้วก็โทรศัพท์ที่ติดต่อกับทางรายการก็คือ 088 117 1191 ค่ะ 088 117 1191 นะคะก็จะได้พูดคุยแล้วก็ได้ร่วมกันเป็นจิตอาสาในที่นี้เป็นจิตอาสาด้วยนะคะ
ครับผม เดี๋ยวทีมงานช่วยขึ้นเบอร์ติดต่ออีกทีหนึ่งนะครับเผื่อกำลังติดตามรายการกันอยู่บางท่านฟังแล้วก็อาจจะจดไม่ทันนะครับเดี๋ยวทางทีมงานขึ้นเบอร์ในการติดต่อนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับของการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นทางวิทยุสื่อสาร
ครับ ส่วนวันนี้ไม่มีคำถามนะ
ครับวันนี้วันธรรมดามีคำถามและหน้าจอที่อยู่สถานีก็เป็นช่องทางการติดต่อกับทางสถานีนะครับท่านใดที่ชมอยู่เนี่ยถ้าจดไม่ทันเนี่ยตอนนี้จดเลยครับจดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรสารหรือเบอร์แฟกซ์นะครับรวมถึงเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ0881171191ว่าจะเป็นทางด้านของหน้าแฟนเพจว2ว8ทันเหตุทั่วไทยทางด้านของ Line ID นะครับก็ One Rescue TV ตัวเล็กๆเลยนะครับที่เห็นอยู่นะครับเป็น One Rescue TV หรือติดต่อผ่านทางด้านของ อีเมลนะครับก็ info@onerescue.tv นะครับเป็นสถานีเตือนภัย 24 ชั่วโมงวิทยุสื่อสารอย่างที่รู้กันนะครับเครื่องแดงย่าน 245 เมกะเฮิรตซ์นะครับช่อง 56 ส่วนทางด้านของในกิจการสมัครเล่นก็ 144.900 เมกะเฮิรตซ์นะครับติดต่อกับผ่านทางด้านของสถานีควบคุมข่ายนักวิทยุสมัครเล่นกรุงเทพมหานคร
149 ล้าน
Hotel Sierra One Alpha Bravo นะครับพี่โต
ครับ ก็ถ้าหากท่านใดต้องการติดต่อก็เรียกเข้ามาทางช่อง 144.90 เมกะเฮิรตซ์นะครับรวมทั้งจะสอบถามข้อมูลข่าวสารต่างๆว่าการสอบ
ครับ
VR ทำยังไงบ้าง
ครับ
จะมาซื้อเครื่องแดงซื้อเครื่องแดงซื้อไงบ้างหรือยังไงเนี่ยเราจะมีเจ้าที่คอยตอบคำถามให้หรือปัญหาการใช้เครื่องวิทยุสื่อสารนะครับอื่นๆนี้ก็คุณจะใช้
ครับ ครับผม
ก็จะคอยแนะนำการใช้วิทยุสื่อสารนะครับรวมทั้งเรื่องอื่นที่สนใจด้วยกันรวมทั้งเมื่อกี้กรณีสอบหรืออะไรต่างๆบางท่าน
ครับ
ต้องการสอบถามว่ามีที่ไหนเปิดสอบบ้างอะไรก็โทรเข้ามาทางรายการเราได้นะครับ
ครับ ครับผม
ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าก็จะมีเหตุเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเอาช่วงตอนตี 4นะคะเป็นกรณีปาประทัดยักษ์ป่วนกปปส.ที่แจ้งวัฒนะนะคะแล้วก็เป็นกรณีที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะส่งชุดเจรจาไปเจรจาขอคืนพื้นที่ที่บริเวณแยกจปร.กับกลุ่มคปท.นั่นเองแล้วก็กองทัพธรรมนะคะ
ครับ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวหลายๆเหตุค่ะที่จะมาแจ้งให้ทราบเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกสักครู่ดีกว่านะรวมทั้งเหตุต่างๆที่จะมานำเสนอในช่วงเบรกที่2เดี๋ยวสักครู่มาพบกันนะคะค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกสักครู่ค่ะ
แล้วก็ ครับผู้ชมครับเราก็มาพบกับรายการม2 8ในช่วงที่2 ของ
ครับผมครับ
เสาร์วันนี้
ครับผม
คุณโจไปดูเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนิดหนึ่งเรื่องการเมืองนะครับ
ครับ
ตามที่แจ้งไว้สักครู่นะครับ
ครับ
เมื่อวานเนี่ยครับทางสรสนะครับก็ได้สั่งทางตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ห้ามแกนนำกปปสออกนอกประเทศฮะกรณีตามที่มีหมายจับมานะ เมื่อวานเวลาบ่ายโมงนะครับ ที่กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด นายธนิตเพ็งดิตนะครับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ในฐานะกรรมการศูนย์รักษาความสงบหรือสรส ได้มีการแถลงนะฮะแถลงผลการประชุมเมื่อวานบอกว่า เห็นสมควรแจ้งด่านตรวจคนเข้าเมืองทุกแห่ง เพื่อห้ามการเดินทางออกนอกราชอาณาจักรกับแกนนำกปปสนะฮะที่มีหมายจับทั้ง 19 คนนะครับตามที่หลายๆท่านทราบนะครับ และอีก 39 คนเนี่ย ที่ได้ตกเป็นผู้ต้องหานะครับซึ่งทางสรส จะได้ขออนุมัติหมายจับเพิ่มเติม โดยหากปรากฏตัวต่อเจ้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ให้กักตัวไว้ และแจ้งให้เจ้าที่ของสรสในทันที โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็คือเมื่อวานนะครับ
ครับ
นอกจากนี้นะครับทางกองบัญชาการตำรวจนครบาล และตำรวจภูธรก็ได้รายงานการดำเนินคดีกับแกนนำกปปสซึ่งศาลได้ออกหมายจับเพิ่มอีก 5 คนนะครับ ได้แก่หลวงปู่พุทธอิสระหรือนายสุวิทย์ทองประเสริฐนะครับนายนวการขอนศรีนายประเสริฐด้วงทิพย์นายธินกรปลอดภัย นายปรีติชาวลิต ส่วนในต่างจังหวัดนะครับได้ออกหมายจับผู้กระทำผิดเพิ่มอีก 12 คน นะครับเดี๋ยวรายชื่อเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับอันนี้คือ คำสั่งนะครับบอกว่าห้ามออกนอกประเทศนะฮะอันนี้ข้อมูลเมื่อวานนี้
ทั้งหมดกี่คนนะคะ ทั้งหมดกี่คนนะคะ
มี 19 แกนนำ
ค่ะที่โดนนะ
ครับผม
และมีเพิ่มอีก
คะ
39 และล่าสุดบอกว่ามีหมายศาลออกหมายจับอีก
อืม
19
ครับผมจากกรณีที่ทางด้านของศาลอนุมัติหมายจับนะครับทางด้านของ
ค่ะ
ฮะ
กลุ่มกปสที่ไปขีดขวางในเรื่องของการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 30เรื่องของวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับมีการออกหมายศาลนะครับออกมาจับเพิ่มอีก
ครับ
12 คนตามที่พี่โตบอกนะครับทางด้านของทีมโฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการเปิดเผยนะครับจากกรณีเมื่อวันที่ 31 มกราคมตอน 7 นาฬิกานะครับมีผู้ชุมนุมกลุ่มกปสเนี่ยนะครับได้ไปทำการปิดล้อมที่โรงเรียนหนองหญ้าป้องวิทยาตำบลหนองหญ้าป้องอำเภอหนองหญ้าป้องจังหวัดเพชรบุรีนะครับซึ่งเป็นสถานที่การเลือกตั้งแล้วก็เป็นเขตเลือกตั้งที่ 3 ซึ่งเป็นสถานที่เก็บในเรื่องของบัตรเลือกตั้งวัสดุนะครับและอุปกรณ์ต่างๆที่จะไปใช้ในการเลือกตั้งครับแล้วก็มาปิดล้อมจนถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับจนเป็นเหตุให้คณะกรรมการเลือกตั้งนะครับไม่สามารถปฏิบัติงานได้ต่อมาเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยครับทางด้านของพนักงานสอบสวนจึงมีการรวบรวมถึงพยานหลักฐานนะครับได้ยื่นให้ทางด้านของศาลจังหวัดเพชรบุรีมีการออกหมายจับนะครับตามกฎหมายหลังจากที่ศาลเนี่ยออกอนุมัติหมายจับไปแล้วนะครับโดยมีการยื่นนะครับรายชื่อผู้ขอออกหมายจับเนี่ยไปทั้งหมด 12 รายนะครับรายแรกก็เป็นนายจิรศักดิ์เทิดเกิดนะครับนายที่ 2 ก็นายณัฐ สุขสิรินันทกุลนายที่ 3 ก็นายสมพลกล้าหาญคนที่ 4 ก็คือนางกาญจนาโกมลวานิชคนที่ 5 นางสาวอนงนาถอ่อนน้อมคนที่ 6 นะครับนายสุรินทร์พวงไม้คนที่ 7 ก็นายสมบูรณ์สูงดังคนที่ 8 ครับนายชวนชมผู้งามคนที่ 9 นางรำพัฒน์มาศศรีคนที่ 11 ครับนายบัญชาวนันกนกแล้วคนที่ 11 นายสงคราม เสหโรหิตนะครับคนสุดท้ายก็คนที่12ครับก็คือนางพยอมพลอยงามนะครับโดยผู้ต้องหาทั้ง12คนเนี่ยครับกระทำความผิดในฐานร่วมกันกระทำใดๆโดยไม่มีอำนาจโดยชอบตามกฎหมายเพื่อมิให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถใช้สิทธิ์ได้ครับรวมทั้งทำให้เสื่อมเสียอิสรภาพโดยร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่5คนขึ้นไปและรวมกัน เข้านะครับไปกระทำการใดๆอันเป็นการรบกวนในการคุ้มครองในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ของเขาโดยปกติสุขในช่วงของเวลาค่ำคืนครับนี่ก็คือรายชื่อทั้ง12คนครับที่มีการออกหมายจับเข้ามาครับ
อันนี้มีเพิ่มเติม
ค่ะ
มีเพิ่มเติมนะครับ
นะฮะ แต่ขอของฝน
ค่ะและกรณีเมื่อช่วงตีสี่ที่ผ่านมานะคะเหตุคนร้ายปาระเบิดเขาเรียกว่าปาประทัดยักษ์นะคะอันนี้ป่วนกปปสแจ้งวัฒนะมีผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายนะคะซึ่งกรณีดังกล่าวนั้นเมื่อช่วงเวลาตีสี่ค่ะซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าเกิดเหตุประทัดมีการปาประทัดยักษ์ในกลุ่มผู้ชุมนุมของคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยหรือกปปสนั่นเองนะคะ ซึ่งที่แจ้งวัฒนะที่เวทีแจ้งวัฒนะเนี่ยคาดว่าเป็นการกระทำเพื่อก่อกวนเท่านั้นเองนะคะเบื้องต้นรับรายงานว่ามีผู้ชุมนุมที่ได้รับบาดเจ็บ1รายอาสาสมัครก็นำตัวส่งโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะไปนะคะอย่างไรก็ตามนะคะซึ่งตามรายงานก็ระบุว่ามีการ์ดของผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บด้วยที่มือขวานะคะอันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องเร่งระดมในการที่ต้องตามจับแล้วค่ะเพราะว่าในกรณีที่มีการป่วนนะคะซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะมีผู้ไม่เกี่ยวข้องก็ถูกลูกหลงอย่างเช่นกรณีเมื่อช่วงที่หลักสี่นะก่อนวันเลือกตั้งก็คือวันที่1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะแล้วก็มีกรณีที่คุณลุงค่ะคุณลุงที่เขาไปไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้อีโหนอีเหน่เนี่ยนะคะ
ครับ
โดนแล้วก็ตอนนี้เป็นอัมพาตนะคะคุณลุงน่าสงสารมากๆเลยค่ะ
ครับ จากการที่ประทะกันหลายๆจุดนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทางด้านของศูนย์เอราวัณสำนักงานการแพทย์กรุงเทพมหานครครับมีการรายงานยอดผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ชุมนุมนะครับตั้งแต่วันที่30พฤศจิกายนปี 2556 จนถึงปัจจุบันขณะนี้นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับรวมทั้งหมด601คนนะครับหรือ601คนนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่30พฤศจิกายนจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับทั้งหมด10คนนะครับขณะนี้ยังมีผู้ที่รักษาตัวอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับหลังจากที่รับบาดเจ็บเนี่ยยังคงรักษาตัวอยู่ถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ9คนครับท่านพี่โตครับนี่คือการสรุปของทางด้านของศูนย์เอราวัณสำนักงานการแพทย์กรุงเทพมหานครครับ
ครับ ครับเดี๋ยวมาดูทางด้านคุณเฉลิมมั่งนะครับบอกว่า เฉลิมลั่น 11 กุมภาขอคืนมท คืนมทคือกระทรวงมหาดไทย
ครับผม
กระทรวงมหาดไทยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางเจ้าที่ตำรวจนะครับได้ไปเจรจาแล้วทางกาดแล้วก็ไม่ให้เข้าไปแล้วก็บอกว่าให้ไปบอกคุณเฉลิมเองนะครับ
ครับ
เมื่อวานนี้ฮะทางร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุงนะฮะในฐานะผอ.สลสนะครับผู้อำนวยการนะครับ ได้บอกว่า ได้กล่าวถึงการขอเปิดพื้นที่กระทรวงมหาดไทยว่า ให้เวลา 4 วันนะครับจะครบในวันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้นะครับ หากผู้ชุมนุมไม่ยอมออกต้องมีมาตรการดำเนินการตามกฎหมาย ที่ห่วงกระทรวงมหาดไทยเพราะว่าเป็นกระทรวงสำคัญนะครับ ตนเองเนี่ยเคยเป็นรัฐมนตรีมาก่อน ส่วนที่มีสื่อบางฉบับลงว่า ตนพูดว่าการชุมนุมจะจบภายใน4วันนั้น ยืนยันไม่เคยพูดนะฮะไม่เคยพูด พูดแต่กรณีกระทรวงมหาดไทยว่าให้เวลา4วันนะครับ ตนไม่รู้เลยหรือว่าสงครามนี้ยืดเยื้อ การดำเนินการขอเปิดพื้นที่กระทรวงมหาดไทย ถ้าตนใช้อำนาจเต็มที่ สื่อกับประชาชนจะพกเขาไปจะวิจารณ์ฮะ ถ้าใช้อำนาจเต็มที่สื่อกับประชาชนจะวิจารณ์นะฮะ ส่วนกรณี หลวงปู่พุทธศิละนะฮะ เมื่อคืนวันที่6ที่ผ่านมาเนี่ย มีโดรน M79 ยิงใส่2ลูกนะครับ ตำรวจขอเข้าไปดูก็ไม่ให้ กาดทั้งหลายพกปืนกันทุกคน ตำรวจพร้อมนะฮะแต่หากจะเข้าไปจะเกิดการปะทะ ตนจะถูกมองว่าใช้ความรุนแรงนะครับ การที่ม็อบทำผิดตำรวจรอได้แต่รอได้แค่วันหนึ่งเท่านั้น ไม่เช่นนั้นจะเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนนะครับอันนี้คุณเฉลิมพูดนะครับบอกว่า หากครบกำหนด4วันสลสยังไม่สามารถเปิดกระทรวงมหาดไทยได้เนี่ย ก็จะเสียรังวัดในความรู้สึก แต่ผมเพิ่งมาทำหน้าที่สลส2สัปดาห์กว่า แต่ม็อบกปปส.ทำกันมา 3-4 เดือนแล้ว ยังเชื่อว่าผลการเจรจาน่าจะออกมาดีนะครับส่วนการยิงปืน M79 ใส่เอามาเป็นระเบิดฮะใส่การประชุมที่ศูนย์ราชการนั้นน่ะ ก่อนหน้านี้เคยบอกแล้วว่าจะมีเหตุระเบิดเกิดขึ้นนะครับเพราะรัฐบาลนุ่มนวล สถานการณ์จะไม่รุนแรง และคนที่อยากให้เกิดความรุนแรงก็ต้องสร้างเอง จึงขอเตือนผู้ชุมนุมให้กลับบ้าน นายสุเทพทำไม่สำเร็จหรอก และคาดการจะมีระเบิดตลอดเกือบทุกคืนอันนี้คุณเฉลิมพูดเมื่อวานนี้ฮะมีการแถลงข่าวนะครับบอกว่าขอคืนพื้นที่กระทรวงมหาดไทยภายใน4วัน
ครับผม
ก็จะครบคือวันที่11เนี่ย11 นี่ฮะ
ครับ ส่วนทางด้านของนายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับหลังจากที่มีการขอคืนพื้นที่อยู่หลายๆจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่แจ้งวัฒนะหรือที่กระทรวงมหาดไทยนะครับทางด้านของนายสุเทพเทือกสุบรรณบอกว่ายังไม่เจรจานะครับแล้วก็ยังยืนยันนะครับว่าจะมีการชุมนุมยืดเยื้อกันต่อไปนะครับทางด้านของนายสุเทพเทือกสุบรรณครับซึ่งเป็นเลขาธิการกปปส.พร้อมกับแกนนำนะครับเมื่อวานนี้ได้มีการเดินขบวนเขาเรียกว่าเดินขบวนโรบินฮูดนะครับชื่อขบวนเมื่อวานนี้นะครับ
อ๋อ ที่สีลม
ที่สีลมนะครับเพื่อขอการรับการสนับสนุนจากประชาชนครับในย่านของธุรกิจเพื่อจะนำไปช่วยเหลือชาวนาในการเคลื่อนไหวให้รัฐบาลจ่ายเงินค่าจำนำข้าวนะครับโดยเมื่อวานนี้ครับออกเดินตั้งแต่ช่วงของเวลา 10 โมงเช้าจากทางด้านของหน้าศูนย์การค้า โรบินสันบางรักนะครับตรงไปทางด้านของถนนเจริญกรุงและก็เลี้ยวขวาเข้าถนนสีลมสิ้นสุดที่เวทีสีลมระยะทางการเดินเมื่อวานนี้ครับประมาณ3 กิโลเมตรนะครับซึ่งมีประชาชนทั้งหลากหลายสาขาอาชีพอย่างเช่นพนักงานบริษัทครับ ผู้ค้านะครับรวมไปถึงนักเรียนมีการรอมอบเงินบริจาคนะครับรวมทั้งมีการทักทายและขอถ่ายรูปนะครับโดยเฉพาะในช่วงของการถนนสีลมเนี่ยมีประชาชนนะครับนำเงินเนี่ยนะครับมาเย็บติดกันเป็นแถวยาวเลยตอนแรกดูในภาพนึกว่าใครจะทอดผ้าป่าขึ้นเจดีย์โอ้โหติดกันยาวเหยียดเลยนะครับซึ่งตลอดทั้งสองทางเนี่ยบริการพร้อมนะครับกับชูป้ายให้กำลังใจทางด้านของนายสุเทพ
ค่ะ ค่ะ
เทือกสุบรรณกันด้วยนะครับเพื่อจะให้ไป เพื่อจะนำเงินต่างๆเนี่ยไปมอบให้ชาวนาไปโจมตีในเรื่องของรัฐบาลนะครับทำให้การเคลื่อนขบวนเนี่ยเมื่อวานนี้ค่อนข้างจะช้านะครับโดยตลอดระยะทางครับมีทางด้านของเจ้าหน้าที่ครับซึ่งเป็นการกปปสเนี่ยจับมือเป็นวงล้อมนายสุเทพเทือกสุบรรณเอาไว้นะครับเพื่อในการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะครับหลังศาลมีการออกหมายจับนะครับถึง19แกนนำที่ มีนายสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ทางด้านของกปสเนี่ยเมื่อวานนี้มีการเดินมีการตั้งเป้าเอาไว้นะครับว่าจะได้เงินช่วยชาวนาเนี่ย10 ล้านบาทเลย
10 ล้าน
อืม
10 ล้านนะครับโดยจะเดินรณรงค์สนับสนุนกันอีกนะครับใครที่ขับรถแถวสีลมแถวอะไรพวกเนี้ย
10 ล้านเขาบอกว่าไม่ได้ไปจ่ายค่าข้าวนะเอาไปให้เป็นลักษณะว่าไป
กองทุนหรือเปล่าคะ
เป็นกองทุน
เป็นลักษณะไป
สนับสนุนนะ
สนับสนุน
ครับ
ให้ไล่รัฐบาลให้
ครับผม
อ๋อไม่
รัฐบาล
ครับผม
ได้ว่าให้แจกเป็น
ไม่ใช่ค่าข้าวค่าข้าว
หลายตัวใช่ไหมคะ
ครับผม
โอ้โหไม่
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
กี่พันล้านหรอกครับ
โอ้ไม่รู้กี่พันล้าน10 ล้านไม่พอจ่ายนะงั้นวันจันทร์นี่นะครับไม่พอแล้วครับวันเดียววัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จันทร์ขออีกรอบหนึ่งครับวันจันทร์ที่10 กุมภาพันธ์นะครับทางด้านของนายถาวรเสนเนียมซึ่งเป็นแกนนำที่เวทีสวนลุมพินีเนี่ยมีการกล่าวถึงนะครับการเคลื่อนไหวเผด็จศึกรัฐบาลว่าในด้านกฎหมายเนี่ยต้องเร่งให้ทางด้านของปปช.และทางด้านของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยต่างๆในเรื่องของคดีนะครับส่วนการกดดันทางด้านการเมืองนี่ครับก็กะว่าจะมีกลุ่มอื่นๆเนี่ยเข้ามาร่วมกับทางด้านของปปส.เช่นกลุ่มชาวนาแล้วก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือครับแต่จะไม่เข้าไปชวนเชิญนะครับเพราะว่าจะ
ค่ะ
สร้างในเรื่องของความ ชอบธรรม
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็ยอมรับว่าการกดดันปิดสถานที่ราชการและมาตรการในการปิดล้อมบ้านนายกรัฐมนตรีเนี่ยใช้ไม่ได้ผลครับซึ่งจะต้องมีการทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงขั้นตอนกันต่อไปแล้วก็การเคลื่อนไหวในเชิงสัญลักษณ์เนี่ยทำให้ข้าราชการเนี่ยมี เข้ามาร่วมกลุ่มในการชุมนุมเยอะขึ้นนะครับโดยทางด้านกปปส.ก็ยืนยันว่าการชุมนุมเนี่ยอาจจะยืดเยื้อกันไปนู่นแล้วครับเขาบอกว่าตั้งแต่ปีใหม่นะปีใหม่วันเด็กตรุษจีนเดี๋ยววันศุกร์หน้าวันวาเลนไทน์วันมาฆบูชานะครับเดี๋ยวก็จะต่อเนื่องกันไปเนี่ยแหละครับสาด
คืนนี้ ตรุษจีน วาเลนไทน์ สงกรานต์ป่ะ
น้ำนู่นแหละครับถึงสงกรานต์นู่นเลยนะครับ
สงกรานต์เลยหรือเปล่าคะ
ครับผมคงจะได้เล่นน้ำสงกรานต์กันด้วยนะครับจนกว่าจะมีในเรื่องของจะไปกดดันรัฐบาลเพื่อให้ลาออกนะครับ
ค่ะ ให้ลาออกนั่นเองนะคะส่วน
เดี๋ยวจะ ได้เห็นเสื้ออะไรนะเสื้อแดงวันตรุษจีนเดี๋ยวสงกรานต์ได้เห็นเสื้อลายดอกด้วย
ค่ะ ไล่ดอกกันใส่กันตรึมเลยนะคะส่วนทางด้านพลตำรวจโทเรืองศักดิ์จริตเอกนะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะก็ที่ในฐานะที่ท่านดูแลในรับผิดชอบในด้านการจราจรแล้วก็เดินทางไปตรวจสอบบริเวณแยกจปรค่ะแยกจปรนี่ก็คือเป็นโซนที่ลงมาจากสะพานพระราม8นะคะซึ่งเมื่อช่วง
ครับ
2-3 วันที่ผ่านมาทาง กลุ่มคปท.และกองทัพธรรมเนี่ยท่าน ได้ย้ายนะคะได้ลงมาด้านล่างแล้วแต่ในโซนของแยกจปรยังปิดอยู่นะคะปิดในที่นี้ให้เฉพาะรถที่มาจากแยกหลานหลวงหรือแยกจักรพรรดิพงศ์เปิดเส้นทางให้ขึ้นไปสะพานใช้สะพานพระราม8ที่ทางขาออกได้และเปิดให้ใช้เส้นทางพระราม8ที่ทางขาเข้าลงวิสุทธิกษัตริย์พอถึงแยกวิสุทธิกษัตริย์นะคะต้องเลี้ยวซ้ายค่ะเข้าถนนราชสีมานะคะหรือถนนประชาธิปไตยไปแยกบางลำพูขออภัยค่ะไปแยกพระสุเมรุนะคะแล้วก็ สำหรับท่านที่จะเดินทางมุ่งหน้าไปทางโซนของวรจักรหรืออะไรต่างๆนี่ต้องไปอ้อมเอาแล้วนะคะ แล้วก็โซนของแยกจปรเขาให้ตรงไปได้เฉพาะรถที่จะยูเทิร์นกลับเพื่อจะขึ้นใช้สะพานพระราม8ที่ทางขาออกได้เท่านั้นนะคะนอกนั้นเพราะไม่บางท่านยังคิดว่าแยกจปรนี้เปิดยังไม่เปิดนะคะยังมีรถของกลุ่มคปทเนี่ยเขายังจอดขวางอยู่เพียงแต่ว่า เปิดให้ฝั่งโซนของแยกจักรพรรดิพงศ์มุ่งตรงขึ้นไปทางขาออกของพระราม8ได้เท่านั้นเองนะคะยังไงก็ต้องถ้าไปโซนอื่นโดยที่ไม่ได้ใช้พระราม8ขาออกเนี่ยมุ่งตรงไปทางจปรไม่ได้นะคะต้องฝากไว้นิดนึงเพราะหลายๆท่านช่วงเช้าสองเช้าวันที่ผ่านมานะคะก็การจราจรค่อนข้างคับคั่งค่ะพี่โตค่ะ
เมื่อเช้านี่ติดไหม
ไม่ติดนะคะเมื่อเช้านี้ที่ผ่านมา
สะพานพระราม8นะ
ไม่ติดค่ะทั้งขาเข้าขาออก
เป็นวันเสาร์ด้วยมั้ง
วันเสาร์ด้วยค่ะการจราจรค่อนข้างเบาตา
ก็คือถ้าเราขึ้นสะพานพระราม8ลงไปปุ๊บเนี่ยตรงไปไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ลงแยกวิสุทธิกษัตริย์ต้องเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวาได้เท่านั้นเองนะคะแต่ว่า
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เพราะว่า
เอาไปได้เฉพาะรถที่จะวก
ลงจากสะพานพระราม8ปุ๊บก็บ้านคุณสนฝนพันอยู่ซ้ายใช่ไหม
ก็ คือถ้าจะขึ้นพระราม8วกกลับไปใช้พระราม8ขาออกได้ค่ะตรงไปพระจปรได้แต่จะตรงขึ้นไปถึงแยก
ครับ
เขาเรียกว่าแยกกล้วยแขกแยกอะไรจักรพรรดิพงศ์นะคะไม่ได้นะคะอันนั้นกล้วยแขกดังค่ะตรงนั้นี
ครับ ม ข้อมูลเข้ามาล่าสุดนะครับทางด้านของกองบังคับการตำรวจจราจรนะครับมีการแจ้งถึงสภาพการจราจรบนสะพานพระราม8อย่างที่คุณฝนว่านะครับขณะนี้รถในใช้ในเส้นทางเป็นวันเสาร์รถเยอะนะครับตอนนี้มีท้ายสะสมนะครับอยู่บริเวณช่วงของโค้งวัดอมรคีรีนะครับที่จะมุ่งหน้าไปทางด้าน
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้รถเยอะ
ของฝั่งพระนครนะครับ
อ๋อสายๆเนี่ยค่ะช่วงนี้ก็จะรถจะเข้าวรจักรนะคะ
ช่วง
เนี่ยตอนนี้นะครับกำลังเยอะเลยครับเพิ่งจะรายงานผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เองครับทางด้านของกองบังคับการตำรวจจราจรเพราะฉะนั้นท่านใดที่จะเดินทางไปปัญหาเยอะนะตรงเจริญกรุงอ่ะไม่ว่าจะเป็นวันนี้วันเสาร์นะครับคลองถมอ่ะ
ค่ะ อ๋อนี่มีคลองถมนะแล้วก็ไปไหว้เจ้าด้วยนะ
มีคลองถมนะครับแล้วก็ ไปไหว้เจ้าด้วยนะครับวันนี้หลายๆคนนะครับเดินทางไป
ค่ะ
ไหว้เจ้าอย่างน้อยก็ไปทำอะไรนะไป แก้ปีชงกันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวก็พักกันสักครู่นะครับพี่โตเดี๋ยวเรามาติดตามต่อกันในช่วงเบรกที่3นะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ
ปีชงค่ะ